Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ni tak gigak duk kebel lu, kosok motor dah. Pai tak nak nak sekoso. Giamat aku, gi sorge bukan ning. Gapo baru dia mau lagi, dah lai, -lai tak gigak duk kebel lagi. Ni. Mana ni tu? Okey. Oh, yang mula-mula. Tengok. Ada. Ada. nak air ni. Ooh. Oh ya di. Bope. ada dah. Mana dia ni? Ada. Ada. Lepas bope. Oh, pergh, lalu. Ada ayo rekang tok, teh teh blok. Kaca kuat halua.

มาเดือจะไปหาปลาอะไรกันมาเดือ่มาจะได้งานเดือมาเดือมาเดอมาเดอไวนี่เดอิเี๋ว่าเตะเตะกอไเล่นโอ้โหตงตัดเท้าตัดเท้าโอเคอันนี้เดือดว่เดีน้ังเังเบได้ไปโอนยาวเลยอะบีบบุ

อะลรมาเือมั้งไม่ได้สุดทอายแล้วไม่มีครับแ,แต่วันนี้ตโอ,อ,อ้ยอื่นหนึ่งบุญเลยไปก่อนไปก่อนเฮ้ยนี่

เฮมาอ่ะเอสรุบสรุบเป็กก์เลยนี่เฮะฮ้สรุบเป็กก์เสรุบวันนี้นะครับผมได้สามตัวสามตัวครับสามเก้าหันตัวครับผมใช่โอ้ซาเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยครับขอบคุณครับ